สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่ช่อง Paocraftgamer TH นั่นเองในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวซีซั่นสิบสองนะครับนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับนะ ไม่ใช่ซีซั่นสิบสองซีซั่นอะไรเก้าแบบนี้นะครับนะปะเข้าไปกัน นี่ หลังจากที่ผมได้ทำการลงคลิปซีซั่นแปดไปแล้ว วันนี้ก็เข้าสู่ซีซั่นนี่ นี่ก็จะมีการรี rank นะครับนะนี่ ตอนนั้นผมแพลตินัมสี่แล้วก็โกวีครับ พอกดรีก็จะกลายเป็น silver หนึ่งก็คือตำแหน่ง rank ของหนูแล้วก็ silver สามแล้วก็นั่นก็คือ rank ของแมวนะครับนะอัดกดไป นี่ นี่หูกระต่าย นี่ นะครับนะ โอ้อลิสนะครับนะ เก้าสิบเจ็ดวันเนี่ย โอ้ย มาผมขอซื้อบูธก่อนเลยก็แล้วกัน ผมขอซื้อบูธก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนะ ซื้อ โอเค นี่ใช้ทั้งหมด นี่คูเปอร์ อ่ะ ส่งใส่ไปเลย กรอบรูปนะครับนะ นี่ โอ้ย เราว่าจะดับ โอเค รับไป รับ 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 โอเค มาตรงนี้ นี่ ฟรีไป ซีซั่นนี่ ชื่อเรื่องรู้แข่งขัน โอเคนะครับนะปะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู skin นะครับนะ อ่ะ นี่คูเปอร์ โอเค คูเออมิกเชล นี่ เดี๋ยวเราเข้ามา นี่ หูกระต่ายเนี่ย Double S ล่ะ Triple S ล่ะ Triple S สวยมากนะครับนะ โอเค นะครับนะ นี่ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะครับนะ นี่รับภารกิจก่อน แล้วค่อยไปดูที่แลกเปลี่ยนนะครับนะ นี่ ดูเคสนะครับนะ เคส นี่ก็ซีซั่นนะครับนะ โอเค อันนี้คือ ทรัพยากรเริ่มแข่งขัน โอเคนะครับนะ นี่ ก็จะมีเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวไปดู skin ของเออคูเปอร์กัน นี่คูเปอร์ นี่นะครับนะ นี่ แล้วก็ของปีศาจเจอรี่ นี่ อืม ปีศาจเจอรี่ ปีศาจเจอรี่ นี่นี่ ทูตแห่งดาว นี่ เท่ๆ โอเค ส่วนนี้ก็มีให้ทุกคนดูว่าซีซั่นเก้ามาแล้วแค่นี้นะครับนะ ส่วนนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย